เวลาของพ่อ แม่ของพระเจ้าไม่มีจริง มีเพียงไปในตอนนี้ เวลาของพระบิดามารดาไม่มีอยู่จริง มีแต่นิรันดร์เท่านั้นที่มีอยู่จริง ใส่ใจกับคำเหล่านี้ สิ่งมีชีวิตอันเป็นที่รักของจิตวิญญาณ ที่ได้รับการสรรเสริญโดยผู้สร้างจิตวิญญาณ ของทุกสรรพสิ่ง และดังนั้นทุกสิ่งจึงเป็นแสงสว่าง ในเวลานี้ของพระเจ้าบิดาและมารดา เป็นแสงสว่างทั้งหมดในการดำรงอยู่ในความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ อย่างเป็นสิ่งต่างๆ และสิ่งนี้จะต้องได้รับการแก้ไขในทรงกลมที่สูงขึ้น ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก และยิ่งวิวัฒนาการมากเท่าไร ก็ยิ่งเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบ คำพูดของเรากำลังขับเคลื่อนพลังงาน เพื่อยกคุณไปสู่ยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ความพยายามรอทุกคนอยู่ยิ่งคุณตื่นตัวมากเท่าไร เส้นทางที่ชัดเจนขึ้นเท่านั้น และจุดหมายปลายทางจะกลายเป็นประสบการณ์ การเดินทางทางแห่งการตรัสรู้นี้ คุณจำเป็นต้องเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และในทุกๆก้าว พี่น้องผู้แสวงบุญจะต้องมีชีวิตอยู่ในจิตใจของพวกเขา เหตุผลที่ทำให้พวกเขามาที่นี่ และอะไรคือเหตุผลที่แน่นอน คือจิตวิญญาณแห่งการปลดปล่อย จิตวิญญาณที่อ่อนล้าของคุณ ปรารถนาที่จะมีชีวิตโดยปราศจากความเจ็บปวด โดยปราศจากเจ้านายและคำสั่ง และคุณเดินไปสู่ชีวิตนี้ และเพราะคุณรู้สึกในใจของคุณ การปรากฏตัวของแหล่งเดียวที่ปรากฏตัวของทุกสิ่งที่เป็น และคุณได้ค้นพบการหลอกลวงทั้งหมด และการโกหกทั้งหมดที่ควบคุมชีวิตของคุณจนถึงตอนนี้ พี่น้องที่รักของฉันทั้งหมดเป็นเรื่องราวในวัยเด็กที่เล่าให้คุณฟังทั้งหมดได้รับการไตร่ตรองล่วงหน้าและได้รับการสร้างและควบคุมเพื่อให้คุณอยู่ในคุกหนังสือเล่มเดียวกันได้รับการพิจารณาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันได้รับการจัดการให้เป็นความเชื่อประเภทที่หนึ่ง ในทุกแผนการบนโลกมีมือของพระเจ้าแห่งความมืดผู้สร้างขึ้น เพื่อให้คุณไม่รู้ว่าคุณมาจากไหน ที่คุณกำลังทำที่นี่และที่คุณจะไปแม้กระทั่งการชำระบาปและนรกถูกสร้างขึ้น เพราะทำให้ความกลัวที่จัดการคุณเหมือนหุ่นเชิดบนเวทีของชีวิต แต่ขอเตือนคุณไว้ตรงนี้ว่าทุกอย่างได้รับอนุญาตจากความประสงค์ของคุณ เพราะอะไรก็ตามที่คุณ ขอพ่อและแม่ของคุณ เขาจะให้คุณและเพราะคุณได้ตอบสนองต่อการเรียกร้องของแสงสว่าง ความจริงของจักรวาลคือการข้ามท้องฟ้าแห่งความไม่รู้และเริ่มที่จะพบกุญแจแห่งการปลดปล่อย และตอนนี้ไม่มีการหันกลับ ฉันคือ แอททาโชราน พี่ชายของคุณจากดวงดาว และฉันนำคำสำคัญให้คุณเพื่อเริ่มเปิดประตูทั้งหมดของจิตสำนึกและคุณ จนกว่าคุณจะเข้าใกล้ ผู้ว่าการของดาวเคราะห์ที่สวยงามใบนี้ ความพยายามที่จะเอากุญแจและเปิดประตูทุกบานของพันปีนี้ คุกเป็นของพวกคุณทุกคน เริ่มฝึกการแยกตัว ฟังโลกภายในของคุณว่าเสียงภายในที่ค่อยๆแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่ยึดติดของคุณเป็นอย่างไร รักทุกสิ่งและทุกคนและรู้สึกขอบคุณสำหรับสิทธิพิเศษของการเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของการปลดปล่อยนี้ และเพราะว่าคุณคือชิ้นสำคัญที่สุดของเกมจบนี้ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่จะถามยังพอมีเวลาแยกเมล็ดข้าวออกจากไถนาจิตวิญญาณที่ยืดเยื้อยืดหยุ่นที่สุด จะผ่านบันไดแห่งความสมบูรณ์แบบ ผ่านความเจ็บปวด เพราะพวกคุณ พวกเขามีโอกาสที่จะเดินตามเส้นทางแห่งความรักที่แท้จริง และพวกเขาเลือกทางอื่นๆที่จะขโมยของขุมทรัพย์ มันเป็นของทุกคนที่พวกเขาทำให้แน่ใจว่ามันจะยังคงอยู่ในไม่กี่มือที่นำมาในส่วนใหญ่ร้องไห้และกัดฟัน เพราะเวลามาถึงแล้ว คุณที่ได้เปิดตาและหูของคุณสามารถชื่นชมได้โดยความงามและความเบาของใหม่ ชีวิตที่ปราศจากทาสเจ้านายมีความเพียรในอารมณ์ที่ดีและด้วยความกล้าหาญของนักรบรักชาติ เพราะพวกเขาเป็นตัวอย่างสำคัญของมนุษยชาติในแสงสว่างที่มีแต่ผู้ชนะ และสำหรับความมืดมิดที่มองโลกในแง่ร้ายชนะ และไม่มีอะไรเหลือให้ทำไม่มีและไม่มีทหารที่รักและกล้าหาญของแสงสว่างบ้าง เรายังต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้เช่นเดียวกับธรรมชาติที่ร่วมมือกับการชำระล้างและทำความสะอาดของโลกที่สวยงามนี้ และอาณาจักรของมัน ผมบอกว่า มันยาก เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยร่วมมือกับพันธมิตรที่มีกลไกที่เหนือกว่า และสมาชิกรู้ว่าสิ่งต้องทำใจเย็นและมีความเชื่อและความกล้าหาญ น้องสาวและพี่น้องที่รัก เราอยู่ในช่วงสิ้นสุดของเวลาของเกมนี้ที่มีอยู่แล้ว ผลของสุดท้ายระหว่างรอคำสาบานของการยอมจำนนรีไซเคิลความคิดและความรู้สึกของคุณจะเลือกปมทั้งหมด คุณอยู่บนโลกใบนี้ แต่คุณไม่อยู่ที่นี่ จิตวิญญาณที่จะรู้สึกอิสระเต็มเปี่ยม ต้องแก้ปมทั้งหมด ทีละปม ทีละปม และไม่รู้สึกผิด ไม่เสียใจ ไม่เศร้า แต่ความสุขอันบริสุทธิ์ที่มาจากจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ ฉันหวังว่าคุณโชคดีในยุคเรเนเซอร์ที่มีความสุข และการเดินทางที่มีความสุขสู่ความสมบูรณ์แบบที่เราถูกสร้างขึ้นด้วยบันทึกไว้ในสติของคุณทุกคน เรามีอิสระ เราเป็นเอกลักษณ์ เราเป็นนิรันดร์ เราไม่สามารถแตะต้องได้ในสาระสำคัญ เราเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มาสูงสุดและไม่มีอะไรต้องกลัว พร แสงฝนหล่นลงมาจากท้องฟ้าเพื่อให้คุณไม่หลงทางกลางถนน ขอบคุณจิตวิญญาณที่สูงส่งของคุณ คุณทำงานที่ดีสำหรับมนุษยชาติ คำพูดของเราไม่ได้สำคัญทุกคนจริงๆ เพราะทุกคนได้รับอาหารนี้ แต่แสงสว่างเดินหน้าต่อไปนักรบของเจ้านายที่รักชัยชนะได้ถูกตัดสินและเขียนขึ้นแล้ว นั่นแหละ ครับผม บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้ว ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ